บำบัดด้วยมือเพราะฉะนั้นเมื่อตอนเช้าวิทยากรพูดว่าการกินอะไรตะกอนแบบไหนช่วยแบบไหนบ้างท่าที่หนึ่ง บริหารลำไส้ใหญ่ บริหารลำไส้ใหญ่แก้ท้องผูกบางท่านกินแต่กล้วยน้ำว้าบางท่านกินแต่ยาถ่ายบางท่าน ต้องกินผักแต่บางท่านที่มันไม่ถ่ายอะครับเพราะฉะนั้นขาดทั้งหมดมันมียาอยู่ตัวนึงเวลาคุณหมอให้ไปนะยาตัวนี้ทำให้ท้องผูกได้ ก็บอกว่าคนเราบำบัดโดยธรรมชาติเอาธรรมชาติมาบำบัดทานน้ำอย่างน้อยวันนึง8 ถึง 10 แก้วแต่คนเราเวลาทานน้ำนึกทานตอนที่เราหิวน้ำเพราะฉะนั้นเราไม่ทานเลยนักวิ่ง1.5 กิโลก็จะวางน้ำเป็นจุดเป็นจุดเพื่อต้องการไปทำงานหนักเพราะฉะนั้นท่าที่หนึ่ง บริหารลำไส้ใหญ่ มันมีอยู่ท่านหนึ่งท่านฉลวยพันแก้วใช้ท่านี้ไปบำบัดท่านบอกว่าประมาณสักตี 5ท่านต้องลุกขึ้นเข้าห้องน้ำยาถ่ายไม่ต้องกินเพราะฉะนั้นตัวนี้บำบัดทางจิตเขาเรียกว่าศาสตร์ทางจีนนะครับทุกคนมือ นิ้วชี้จับหัวแม่มือทำมันครึ่งวงกลมอ่ะลูกครึ่งวงกลมเอามาชนกันแบบนี้ ทำกี่ครั้ง ชื่นใจแหมโอ้ย36 ครั้งบางคนถามว่าถ้าไม่ถึง36 ครั้งได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องให้ครบ36 ครั้งเรามาทำพร้อมกันเนาะเมื่อพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยกลับไปบ้านท่านไม่ทบทวนเอามือยกขึ้นมา36 ครั้งบริหารลำไส้ใหญ่แก้ท้องผูกนับด้วยที่นั่นนับเกิดบางคนทำไม่ถึงพอทำไม่ถึง36 ครั้งมันไม่ได้ประโยชน์เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36พอเก็บภาพได้เลยทำกิจกรรมวันนี้โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ทำกิจกรรมวันนี้สมาชิกที่มาทั้งหมดให้ความร่วมมือจำได้ทั้งหมดสุดยอดท่าที่หนึ่งบริหารลำไส้ใหญ่แก้ท้องผูก ข้อที่สองท่าที่สองบริหารลำไส้เล็กแก้ท้องอืดท้องเฟ้อท่านทานข้าวเสร็จเรียบร้อยเลย เก็บอาการที่อยู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อมือ ยกขึ้นมาเร็วสันมือสันมือเอามาชนกันแบบนี้36 ครั้งเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 10 21 22 24 25 26 27 28 29 30 31 2 33 34 35 36ถ้าท่านถามว่าเกินจาก36ได้ไหมได้แต่ถ้าไม่ถึง36ไม่ได้เนาะสองท่าแล้ว ท่าที่สาม ท่าที่สามใครจำได้ยกมือ วันนั้น เยื่อหุ้มหัวใจครับ เยื่อหุ้มหัวใจบางคนเนี่ยฝนเริ่มตั้งเช้าเลยเนาะเริ่มหนาวแล้วเริ่มจะสั่นแล้วแพ้อากาศแล้วเพราะฉะนั้นท่านี้แก้ นะครับแก้หนาวแก้หนาวเอามือ ทำแบบไหนเอ่ยทำไหนนะครับไปดูหน่อยเร็วอยากจะดู ไหนทำแบบไหนครับ ท่าที่หนึ่งแบบนี้ท่าที่สองแบบท่าที่สามดอกบัวบานดอกบัวบาน เยื่อหุ้มหัวใจของเราเริ่มมีปัญหาแล้วผู้ชายที่ดูดบุหรี่หรือมันเริ่มเป็นจุดแล้วกล้ามเนื้อหัวใจเริ่มอ่อนแรงแล้วเอา36 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36สุดยอดสามท่าแล้วเล่นหน่อยท่าที่สี่ ท่าที่สี่สร้างภูมิต้านทานใครเป็นหวัดบ่อยไหมจามบ่อยไหมครับท่าที่สี่ เป็นหวัดบ่อยนะสุขภาพจิตไม่ค่อยดีเป็นหวัดบ่อยๆเรามาสร้างภูมิต้านมือสองมือมาแล้วประสานกันเร็ว ประสานเสร็จเรียบร้อยตอนที่ท่านดึงมือออกท่านไม่ต้องมือออกพยายามนิ้วเนี่ยนี่บีบให้มันมีแรงมาตอนดึงปั๊บให้มีแรงเสียดทานให้หน่อยนะครับเขาเรียกว่าศาสตร์จิตสร้างภูมิต้านทานเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 ก็บอกว่าขาดไม่ได้ต้องไม่เกิน ส่วนมากเราสั่งให้ทำ36เอาแค่36กันเลยอยากให้นับเกินพอเกินเสร็จคุณแม่ประท้วงเอ้า38ได้แม่ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าแม่นับได้แค่34พอไม่ได้ประโยชน์ถ้าต่อไปครับคนที่เป็นโรคปอด โรคปอดบริหารปอด บริหารปอดบางคนเนี่ยไอ้นอนทั้งคืนไม่ได้นอนปอดมันไม่ค่อยดีมือซ้ายยกขึ้นมา เอามือขวาหัวแม่มือกับนิ้วชี้จับที่ร่องหัวแม่มือกับนิ้วชี้มือซ้าย สองมือบีบนะครับบีบ36 ครั้งเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ดีแล้วตอนนี้ได้ทบทวนด้วยท่านไปโซนตรงนั้นตีลัญจกรได้มาทบทวนต่อไปปอดทางขวา ปอดทางขวา ครับบางท่านถ้าไม่บีบท่านยืนแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ต่อไป ใครเป็นโรคหัวใจยกมือครับเป็นโรคหัวใจยกมือโอ้ยเยอะเลยโรคหัวใจเหนื่อยเดินขึ้นไปได้ขั้นที่3หอบนะครับไปไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับให้ท่านทำท่านี้อยู่ที่บ้านเริ่มแล้วกล้ามเนื้อหัวใจมันเริ่มอ่อนแรงแล้วมือซ้ายยกขึ้นมามือขวากำหมัดสันหมัดหาสันหมัดให้เจอครับสันหมัดเอาสันหมัดไปตีไปอุ้มที่อุ้งมือนะอุ้งมือเวลาท่านตีเสร็จเรียบร้อยมีอาการไม่แปลบที่ปลายนิ้วเพราะฉะนั้นเลือดลมมันเริ่มเดินแล้วกล้ามเนื้อมันเริ่มขยายแล้วเนาะนะคุณพ่อนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจบางครั้งนอนกลางคืนเสร็จแล้วตอนเช้าก็มาเรียบร้อยหายใจไม่ทันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ผ่อนคลาย36 ครั้งเริ่ม1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22 23 24 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36โอ้ยผมถูกใจคุณแม่นั่งทำเมื่อกี้ผมว่าต่อไปเสร็จเรียบร้อยกลับไปบ้านอาจารย์ต้องใช้เชื่อไหมดีไม่ดีสามีนั่งข้างๆปีดเลยครับ โอ้ยเอาต่อไป ด้านขวาด้านขวาด้านขวาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ท่านที่มาโรงพยาบาลชั้น 5ก็เขียนที่บันได เพียงแต่ท่านขยับเท่ากับออกกำลังกายยาเป็นเพียงตัวช่วยแต่ท่านออกกำลังกายดีที่สุดยามันมีผลตกค้างออกกำลังกายไม่มีผลตกค้างมันได้กับตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าต่อไป คนที่เป็นไต ปวดเอวปวดหัวเข่ากลางคืนไม่ได้นอนเข้าไปห้องน้ำปัสสาวะทั้งคืนเรามาเริ่มบริหารไตก็เรามันไม่ดีเลยก็ไตมือซ้ายยกขึ้นมา มือขวาหาย เอาหลังมือไปตีกันนะครับ36 ครั้งบริหารไตทางซ้าย1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 11 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36เหนื่อยเว้ย ต่อไปมือสลับมือขวามือขวาคว่ำมือซ้ายหายหลังมือตี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36นี่ถ้ามีเวลาผมจะทำโบชัวร์มาแจกให้ด้วยกลับไปถึงบ้านท่านจะไม่ลืม วิธีการแก้ปัญหานิดเดียวท่านมีกล้องโทรศัพท์มือถือให้ท่านไปถ่ายภาพข้างล่างเก็บไว้ในกล้องมือถือเสร็จเอาไปทำได้เนาะและท่าสุดท้ายถ้าผ่อนคลายเปิดจุดเปิดจุด ไหนนิ้วกลางหานิ้วกลางให้เจอครับนิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางเจอเสร็จเรียบร้อยหาข้อต่อนิ้วกลางนะครับข้อต่ออยู่ไหนเอ่ยข้อต่อนี่ข้อต่ออยู่นี้ข้อต่อข้อต่อ ข้อต่อหายเจอไม่ใช่ข้อที่หนึ่งเนาะข้อต่อตอนหมุนมือหัวมือจับเสร็จเรียบร้อยหมุนไปตามเข็มนาฬิกาอย่าหมุนทวนไม่ได้หมุนตามเข็มนาฬิกา36 รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36เปลี่ยนมามือไอ้ยา สุดยอดเอามืออีกเปลี่ยนตัวเม็ดตัวเม็ด8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 31 32 33 34 35 36เอาทุกคน ข้างหน้าอย่างเดียวยืนแยกเท้า มือ วางไว้หน้าขา วางไว้หน้าขาแขนแนบติดลำตัว โน้มตัวลงต่ำๆและมือขวาตรงกับมือซ้ายดันหน้าขาไว้ ย่อตัวลง ขึ้น ท่านที่เป็น กระดูกทับเส้นประสาท ให้ทำท่านี้ให้ทำบ่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นเคยดูตัวอย่างน้องเมย์ไหมรัชนกอินทนนท์ก็เริ่มฝึกตั้งแต่6 ขวบฝึกประจำฝึกประจำจนได้อันดับหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นวันนี้ กิจกรรมที่เรามาทำเสร็จถ้าท่านกลับบ้านท่านไม่ทำมันก็ไม่มีค่าเพราะฉะนั้นให้รู้คุณค่าของการออกกำลังกายทำบ่อยๆทำทุกวันวันละ10 นาที20 นาทีมันก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยผ่านไป7 วันโอ้ย อาจารย์ที่มาพูดข้างหน้าโกหกบอกว่าแก้ท้องผูกทำทีเดียวหายเลยหายไม่ทำหายสาบสูญครับเพราะฉะนั้นชมรมผู้ สูงอายุ โรงพยาบาลสวนสราญรมย์นำการออกกำลังกายบริหารสมองด้วยการตีลัญจกร8ท่าขอมอบสิ่งดีๆให้คุณพี่ทุกท่านสิ่งไม่ดีทิ้งไปกับโรงพยาบาลให้ชีวิตดีดั่งตะวันรุ่ง การงานล้วนมุ่งสู่จุดหมายความรักความอบอุ่นล้วนมากมายรอบข้างกายมีแต่สุขทุกเวลาสุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ